คุณหมีเล่านิทาน
ณ ป่ากว้างเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีมดตัวเล็กๆ ชื่อว่าน้องอันนา อันนาเป็นมดขยันมาก เธอตื่นแต่เช้า เก็บเมล็ดข้าว ใบไม้ และผลไม้แห้งไว้ในรังมดทุกวัน อันนาพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฤดูหนาวจะมาเร็วๆนี้ เราต้องเตรียมไว้ให้พร้อม วันหนึ่ง ขณะอันนาเดินผ่านใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอได้ยินเสียงดนตรีแว่วออกมาจากเงาไม้ เสียงนั้นนุ่ม เบา และไพเราะเหลือเกิน ใครกันนะ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เธอก็เจอกับพี่แทน ตั๊กแตนสีเขียวตัวกลม พี่แทนกำลังเล่นไวโอลินด้วยรอยยิ้ม และร้องเพลงของตัวเองอย่างมีความสุข ลาลาลา เสียงเพลงเบาๆ พัดผ่านทุ่งหญ้า อันนามองอยู่สักพัก แล้วเดินเข้าไปใกล้ พี่แทนคะ ฤดูหนาวจะมาแล้ว ทำไมไม่เก็บอาหารไว้บ้างล่ะ พี่แทนยิ้มกว้าง แค่มีเสียงเพลงกับรอยยิ้ม เราก็อุ่นใจแล้วนี่นา อันนาไม่ว่าอะไร แค่ยิ้มบางๆ แล้วเดินจากไป พร้อมเมล็ดข้าวบนหลัง ไม่กี่วันต่อมา พี่แทนเดินมาหาอันนาและพูดว่า อันนาครับ ผมอยากลองช่วยเก็บอาหารบ้าง ไม่อยากให้ฤดูหนาวมาถึงแล้วต้องลำบาก อันนายิ้มกว้าง และในวันนั้นเอง มดกับตั๊กแตนก็ทำงานด้วยกันครั้งแรก พี่แทนหอบใบไม้เหงื่อไหล แต่ก็ไม่หยุด และพี่แทนก็ยังไม่ลืมที่จะเล่นเพลงเบาๆ ระหว่างพักด้วย เมื่อฤดูหนาวมาถึงจริงๆ ลมหนาวพัดแรง หิมะโปรยลงจากฟ้า ในโพรงไม้แห่งหนึ่ง อันนาและพี่แทนนั่งข้างกันใต้ผ้าห่มใบไม้ พวกเขาแบ่งผลไม้แห้งและพูดคุยเบาๆ ดีจังที่เราช่วยกันไว้ตั้งแต่ก่อนหนาวมา อันนาพูด พี่แทนพยักหน้า แล้วหยิบไวโอลินขึ้นมาเล่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพลงเล่นๆ แต่เป็นเพลงบทสุดท้ายที่เขาแต่งไว้เพื่ออันนา เธอเก็บอาหาร ฉันเก็บเสียงเพลง เราต่างกันแต่ช่วยกันทุกอย่าง ในแสงไฟสลัวและเสียงเพลงอ่อนโยน อันนาค่อยๆหลับตาลง พร้อมรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้า คืนนี้ป่ากว้างเงียบสงบ เหล่ามดน้อยนอนหลับสบาย และเสียงของขี้แทนก็ยังบรรเลงต่อในความฝันของทุกคน
เธอเก็บอาหาร ฉันเก็บเสียงเพลง เราต่างกัน แต่ใจไม่เคยไกล ฉันเล่นเป็นห่วง เธอทำเป็นแรง เราแบ่งปัน ในทุกวันผ่านไป เมื่อลมหนาวพัดมา เธอไม่อยู่ลำพัง มีฉั ข้างๆจะเล่นเพลงให้เธอฟัง คืนนี้ในพงไม้ ไม่มีใครต้องหนาวใจเพราะเสียงเพลง และหัวใจของเรา ของเรา คืนนี้ในโพรงไม้ ไม่มีใครต้องหนาวใจเพราะเสียงเพลง และหัวใจของเรา